ยิงแอดคลิกละ 5 บาท กวาดยอดขายหลักหมื่นบน Lazada ที่อื่นทำไม่ได้ แต่ที่นี่ทำได้ค่ะ แข่งขันบน Lazada สูงเหลือเกิน ทำอย่างไรที่มีทางลัดในการเสิร์ฟ Product ของคุณ ไปให้อยู่ตรงหน้าของลูกค้าค่ะไหมจะสอนให้คุณตั้งค่าแอดโดยที่คุณลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากค่ะทำยังไงคะให้เกิด ROI คุ้มค่าเกิน 20 เท่า 5 บาท แต่สร้างยอดขายได้ถึงหลักหมื่นและก็หลักแสน สายยิงแอดพลาดไม่ได้จริงๆ คอร์สนี้จะสอนให้คุณเข้าใจพื้นฐานของการยิงแอดใน Lazada ทั้งหมด ให้คุณยิงแอดทั้งแบบเกมรุก และตั้งรับกับแอดของคู่แข่งได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแอดด้วยคำค้น การยิงแอดด้วยตัวสินค้า การตั้งค่าโดยละเอียดแบบจับมือทำลงลึกแบบ step by step และการ optimize ผลแอดให้ได้คุ้มทุนที่สุด และพลาดไม่ได้เลยค่ะกับ Lazada Affiliate ให้พันธมิตรกว่า 4,000 เจ้าทั่วประเทศของ Lazada ช่วยคุณขายของบนโลกออนไลน์ และคุ้มที่สุดกับ 30 เทคนิคการขายดีใน Lazada สายแอดเปิดร้านแล้วขายได้เลยกับ Lazada Ultra Beam การันตีด้วยผลงานของลูกศิษย์ที่ยิงแอดมาแล้วบอกเลยว่าความคุ้มค่ากว่า 20 เท่า และบอกเลยว่าใช้ค่าใช้จ่ายไม่เกิน 5% ของยอดขาย และต่อคลิกที่ใช้ไปคือไม่เกิน 5 บาท แค่ฟังก็ว้าวมากๆแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์การยิงแอดแล้วได้กำไรไม่ขาดทุน คอร์สนี้นะคะ การันตีด้วยผลงานของลูกศิษย์ใหม่ค่ะ ที่เป็นร้านค้าเปิดใหม่ สามารถสร้างยอดขายได้หลักแสนภายใน 3 เดือน และหลักสูตรนี้ค่ะได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และเป็นหลักสูตรที่ Digital Agency ชั้นนำเข้ามาเรียนรู้มากที่สุด ทักหาใหม่ได้ที่ Line @ProMyBusiness นะคะ